อะไรอะผัดกะเพรา
หนูไปวันจันทร์หนูไปตอนเช้ามันมีทมิฬ 10
ไม่ว่าทำอะไรมา
หนูไป
โยมจันทร์ ถ่ายรูปมาหน่อย ถ่ายรูปมาหน่อย
มีเด็กกินข้าว
ถ่ายรูปมาหน่อย
เหรอ
กระเป๋าไหน
หนูไปลงนอยอุ่นนะ หนูไปนอย
บ่จะโยมจันทร์แล้วถ่ายรูป
ไปทำไมละอุ๋มอะ
เพราะว่ามีแต่รูปโยม บ่มีรูป
ไม่ มันทมิฬ 10 โมงครึ่ง ไอ้น้องสาว หนูก็ บริษัทนอยอุ่น
ไม่เผ็ดก็ไม่อร่อย
ต้องไป
ไม่ต้องเอากระเป๋ามา
มีเวลาหรือเปล่า หนูไปกับพี่ก็ได้ ไปส่งโรงพยาบาลผม
บอกไปเลยเด้อ ไป